กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ กราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนครับผมครับ ค่ำคืนของวันอังวันพุธนะฮะที่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมา วันสองวันนะครับติดภารกิจนะฮะ ก็กลับมาพบเจอกันแล้วครับผมครับ พี่น้องหลายๆท่านคงจะทานข้าวอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเสร็จภารกิจนะฮะแต่ก็ อยากทำคลิป สักคลิปก่อนนอนคืนนี้ครับผมครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ เข้ามารับชมนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนนะครับ อันนี้เข้าต่อเนื่องนะครับผมครับสูตรเด่นบน หนึ่ง เข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่งวดนะฮะเข้ามาแล้วสิบสี่งวดรวดนะครับผมครับ งวดที่ผ่านมา ออกสอง เจ็ด สอง นะฮะก็เข้าเป็นงวดที่ สิบสี่นะฮะสูตรนี้เป็นสูตรเข้าต่อเนื่องนะครับผมครับ งวดที่ผ่านมาผม สรุปบนผม ให้ สองสี่เม็ดเดียวนะฮะ <laughs> แต่ออกเจ็ดสองนะฮะ แต่ก็ได้ได้สองนะฮะ งวดที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากคำเตือนนะครับผมครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับผม แล้วก็ขอฝากช่อง สัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ วันนี้ก็มีพี่น้องเข้ามาติดตาม ทั้งหมดก็แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านแล้วนะครับผมครับ ก็ มีพี่น้องติดตามเพิ่มทุกวันนะครับวันละ สองสาม คนนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมครับ พี่น้องที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะมีการแจ้งเตือน นะครับผมครับจะได้พบเจอกันบ่อยๆครับผมครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ สูตรนี้นะฮะ คือตอนที่ผมลงนี่ทีแรกๆผมไม่ได้ลงสูตรนะฮะ แล้วพักหลังๆนี่ผมลงสูตรมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดนะฮะ แต่ก็ ตำราเล่มเก่าเล่มเดิมครับ อ่า ก็เข้าอีกหลายสูตรนะฮะผมเอาลอตเตอรี่เก่าคั่นไว้นะฮะ ก็เข้าหลายสูตรนะฮะ ก็จะทะเลาะอ่าก็จะทยอยลงนะครับผมครับ ที่ลงช้านี่ก็เนื่องด้วยสองประการนะครับสองอย่างก็คือ หนึ่งติดภารกิจนะฮะสอง ก็คือ สมุดเล่มนี้นะฮะวันนั้นฝนตกแรงมากนะฮะ ฝนตกแล้วก็วิ่งเก็บข้าวเก็บของนะอยู่กลางไร่อ้อยนะฮะอยู่กลางไร่อ้อย นะฮะอยู่กลางไร่อ้อย เก็บข้าวเก็บของกันนะฮะ ปรากฏว่าสมุดเล่มนี้เปียกนะฮะเปียกแล้วก็ พอ เช้าก็เอาไปตากแดดนะฮะตากแดด <coughs> แห้งแล้วก็เก็บนะฮะตำราเล่มเก่านะครับ รู้สึกจะพูดเยอะนะฮะ สูตรนะฮะสูตรเราใช้ หลักแสนบวกหลักแสนบวกหน่วยบนนะฮะบวกร้อยครั้งที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็บวกร้อยครั้งที่สองแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ งวดที่ผ่านมานะฮะหลักแสนก็คือ เอองวดก่อนนู้นนะฮะหลักแสนก็คือเลขหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ แล้วก็บวก หน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนะฮะ นะฮะ งวดที่ อ่า หนึ่งหลักแสนหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็หน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนะฮะ แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งเรามาทบทวนสูตรกันนะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือ เลขหนึ่งนะฮะ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่ง แล้วก็ร้อยครั้งที่สอง ก็คือเลขศูนย์นะฮะ หนึ่งกับศูนย์ <coughs> I love you <coughs> I love you หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวก เจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เอ้ยหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกศูนย์เท่ากับสิบนะฮะก็คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะฮะก็เข้าที่เลขสองนะครับผมครับ อ่าชักจะง่วง นิดนึงนะฮะก็เบลอๆนิดนึงนะฮะ งวดที่ผ่านมาก็มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะฮะ เบิ้ลหามสองงวดแล้ว งวดหน้าอย่าเบิ้ลหามอีกนะครับ ขอสักทีเถอะ ขอจังๆแข็งๆจากงวดเนี่ยนะ เอา งวด ที่จะถึงนะครับงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับผมครับ หลักแสนก็คือเลขห้านะครับผมแสนบวกแสนนะฮะ ก็คือห้าบวกห้า หน่วยบนก็คือเลขสองนะฮะ ออกสองเจ็ดสองในบนก็คือเลขสองนะฮะ ตำราเล่มเก่า แล้วก็บวก หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะฮะ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือ เลขสามครับผม บวกหลักร้อยครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์นะฮะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์เท่ากับสิบห้า ก็ได้เลขห้านะครับผมครับ ห้า บวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สูตรนี้ผมก็เพิ่งคิดครั้งแรกนะครับผมครับ ก็มีตัวชนนะฮะตัวชนกับสูตร เด่นบนสี่สูตร ก็ชนที่หกกับเจ็ดนะฮะ แต่เลขเจ็ดมีหลายตัวกว่านะครับ อันนี้ให้สองคะแนนอันนี้ให้หนึ่งคะแนน ครับตัวชน งวดที่ผ่านมานะฮะ ผมให้เลขศูนย์ สาม สามคะแนน ให้เลขสอง สองคะแนนให้เลขหนึ่ง หนึ่งคะแนน นะฮะก็ปรากฏว่า มาตัวรองนะครับ มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะฮะงวดนี้ผมให้เลขเจ็ด เป็นตัวเด่นนะฮะแล้วให้เลขหกเป็นตัวรองนะครับ ก็คือเขาชนสูตรเด่นบนที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะฮะ สี่สูตรที่ผมกล้องผมขยุกขยิกนี่คือผมไม่ได้ ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะ ผมซื้อมาแล้วสองอัน ปรากฏว่าเขาไม่ค่อยสบายฮะ แล้วที่ขยุกขยิกนี่มี <laughs> ยุงกัดนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวกล้องนิ่งๆสิ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้อง ที่รักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับ เอาไว้ดูเทียบ กับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ ช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับผมก็มีอาชีพขายไก่ย่างแล้วก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ฝากติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผม เอากันอย่างนี้เลยครับฝากกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับผมพูดตรงไม่อ้อมค้อมนะครับ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างนะครับไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ พี่น้องที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับช่องสัญญาไก่ย่างครับผมครับ ผมทำมาแล้วเก้าเดือนนะฮะ ตอนนี้ณวันนี้เนี่ยมีพี่น้องติดตามแล้ว แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับ แต่เพจสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์สาขาสองของผมเนี่ยมี คนติดตาม สองพันเก้าร้อย กว่าท่านนะครับ ครับผมครับก็ ขอฝากอีกสักช่องนะครับผมครับช่องสัญญาไก่ย่าง ครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับผมครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ